โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเว็บ IDFF นะครับ ก็ผมก็จะมาสุ่มรหัส Free Fire นะครับ แจกหนักรับ ID จริง ต้อนรับเว็บใหม่ แจก ID แพงของแรหมวก F เอ้ยทุกคน คือแบบมีท่าปักธง มีเพชรแสนเพชร แล้วก็มีพวก AK สกาและมีอะไรอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลอง F ไม่ใช่ F ก็จะมาลองเว็บนี้นะครับ ก็หลังจากที่เราลองเว็บ ID เทพไปเราก็ได้ปักธงไปนะครับ ใครที่อยากได้เดี๋ยวผมจะแจกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการสมัครก่อนเลยนะครับ โอเคครับไป โอเคครับ พอเราเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ เราก็กดเชื่อมต่อกับเฟซหรือสมัครก็ได้นะครับ แต่ผมจะเลือกเป็นการสมัครนะครับ พอเราสมัครเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเข้าสู่ระบบนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่เข้าสู่ระบบไปเลยนะครับ ใส่รหัสที่เราสมัครมาเมื่อกี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเติมนะครับ โอเคครับ พอเราเข้ามาหน้านี้แล้วใช่ไหมครับ แล้วกดเข้าไปเติมเงินนะครับ เราจะเติมแบบซองของขวัญนะครับ นี่นะครับ เห็นสีแดงๆไหมครับ กดเข้าไปเลยครับ โอเคครับ พอเราเข้ามาหน้านี้แล้วใช่ไหมครับ แล้วเราก็กดดูวิธีการเติมนะครับ พอดูเสร็จแล้วนะครับ พอเราเติมเสร็จแล้วเราก็ต้องคัดลอกลิงก์มานะครับนี่เห็นไหมลิงก์ กดปิดไปนะครับ แล้วก็เอามาวางไว้นะครับ โอเคครับ แต่ผมเติมเครดิตมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะทำการมาสุ่มให้ทุกคนดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าเว็บกันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าเว็บของ IDFF แล้วนะครับ ก็เป็นเว็บเปิดใหม่นะครับ ต้อนรับนี่นะครับ เว็บนี้นะครับแจกหนักๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกวิธีการสุ่มนะครับแล้วจะมีสุ่ม ID ด้วยนะครับ ID Free Fire นะครับ นี่นะครับ เป็นรหัสเราถ้าเราเลือกรหัสไหนเราก็กดไปเลยนะครับ ผมเลือกรหัสนี้นะครับ ผมจะนี่นะครับ ก็จะเป็นรหัสหมวก F นะครับกล้ามทองนะครับ นี่นะครับ ของรางวัลประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีเพชรแล้วก็มีหมวก F อะไรมากมายนะครับ เราสามารถเลือกได้ผมจะทำการสุ่มไปเลยนะครับท่านผู้ชมจะได้ไหมครับ แต่ถ้าไม่ได้ผมก็เกลือนั่นเองนะครับ ถ้าไม่ได้ก็เกลือนะครับ นั่นแหละทุกคน แต่ไม่เป็นไรผมว่ามันต้องออกอยู่แล้วแหละ คือมีตั้ง400กว่าเครดิตอะตอนนี้ก็เหลืออยู่300กว่าแล้ว คือมันต้องออกหน่อยเลยเฮ้ยเกลือไอ้ใจมางี้นะครับ มันก็เกลือตาม step ไปก่อนนะครับ สุ่มไปเลยนะครับท่านผู้ชม ต้องออกหน่อยดิวะเฮ้ยกล้ามทองอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย68เพชรก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับสุ่มไปอีกทีนะครับ ตอนนี้ฟ้าก็ร้องนะครับแถวบ้านผมนะครับ ผมจะทำการสุ่มรัวๆเลยนะครับ68เพชรมาอีกแล้วครับ ทุกคน ดวงเริ่มมาแล้วครับ จังหวะนี้คือไม่เกลือเกินไปนะครับ คือพอได้อยู่นะครับ สุ่มทีละ9เครดิตเองนะครับ ทุกคนคุ้มนะครับคือได้68เพชรสุ่มทีละ9เครดิตเองนะผมว่าคุ้มนะแต่ไม่เป็นไรรอบนี้เราเกลือนะครับ แต่เราก็คุ้มอยู่นะครับ เราได้เพชรตั้ง68เพชรแต่เราใช้เครดิตในการสุ่มเพียง9เครดิตนั่นเองเฮ้ยคุ้มนะครับ ทุกคนเกลือ รอบนี้เกลือนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ สุ่มไปเลยนะครับท่านผู้ชมผมว่ามันต้องออกหน่อยแล้ววะมันคงไม่เกลือตลอดหรอกเนาะผมว่านะ เกลือตาม step นะครับ จัดไปอีกนะครับท่านผู้ชม เราจะไม่ท้อนะครับเราจะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้นะครับถ้าไม่ได้เราก็เติมเพิ่มนะครับตาม step ผมก็จะเป็นหนูทดลองให้ทุกคนนะครับว่าเว็บนี้มันได้หรือไม่ได้นะครับ เราจะทำการสุ่มไปเลยนะครับสุ่มแบบรัวๆ และก็เกลือตาม step นะครับเอ้ยมันจะเกลือขนาดนั้นเลยเหรอเว็บ เฮ้ย มันต้องออกหน่อยวะเฮ้ยหมวก F อะไรเงี้ย กล้ามทองอะครับเกลือนะครับ เฮ้ย คือมันจะเกลืออย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับทุกคนมันต้องออกหน่อยแล้วจังหวะนี้มาเถอะเอ้ยลุ้นลุ้นลุ้นปิ้ง ปักธงปักธงกระบาแล้วอันนี้หมวก F ได้6เฮ้ย68เพชรทุกคนเฮ้ย คือคุ้มนะครับทุกคนเราสุ่มเพียง9เครดิต แต่เราได้ตั้ง68เพชรคุ้มนะครับคุ้มผมว่าคุ้มนะ เกลือตาม step นะครับ ไม่เป็นไรครับผมจะทำการ สุ่มไปอีกรอบไป แต่ มันต้องออกหน่อยหรอวะทุกคน คือมันจะเกลือตลอดมันไม่ได้ครับทุกคนมันต้องออกหน่อย68เพชรก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับก็ถือว่าไม่เกลือ ถือว่าคุ้มนะครับ ถ้าทุกคนอยากให้ผมไปล่าเว็บไหนก็บอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการไปสุ่มให้ทุกคนดูนะครับเป็นหนูทดลองนะครับว่าเว็บนั้นมันเกลือหรือไม่เกลือนะครับ ก็ที่ผมสุ่มได้เดี๋ยวผมจะทำการสุ่มแจกนะครับ ก็เม้นอะไรใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการสุ่มแจกนะครับ เฮ้ย68เพชรทุกคน โมเตโมนะครับเลยไม่ได้ดูนะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ถ้าสุ่มแบบได้68เพชรทุกครั้งนี้ถือว่าคุ้มนะ คือเราใช้เพียง9เครดิตในการสุ่มครั้งเดียว แต่เราคุ้มนะครับ สุ่มไปรัวๆนะครับจังหวะนี้ เกลือตาม step นะครับ สุ่มไปอีกทีนะครับท่านผู้ชม จะได้ไหมครับจะได้ไหมครับเฮ้ย68เพชรทุกคน ก็ถือว่าไม่เกลือจนเกินไปนะครับ ก็ถือว่ายังพอได้นะครับ มาหน่อยดีว่าปักไม่ใช่ปักหมวก F พูดผิดอยู่ตลอดเลยนะครับ ผมว่ามันต้องออกหน่อยแล้ววะทุกคนคือมันไม่เกลือตลอดหรอกนะผมว่า มันต้องมาหน่อยดีวะทุกคนมันจะเกลืออะไรเกินไปนะครับผมทำการสุ่มไปเลยนะครับรอบนี้มันต้องมาแล้วแหละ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 เฮ้ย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 กูได้บอก F ไอ้สัตว์เฮ้ยเฮ้ยกลัวบั๊กไอ้สัตว์กลัวบั๊ก ยินดีด้วยคุณได้รับ ID Free Fire เฮ้ย เฮ้ยเกินนี่เกิน เฮ้ยแล้วกูรับตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ย กูจะรับตรงไหนวะ ไอ้เหี้ยเกินไอ้สัตว์เอ้ย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทักเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมก็ได้ ID หมวก F มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ารหัสให้ดูนะครับ โอเคครับ ไปดูกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ ID หมวก F แล้วนะครับ มีชุด A สุด แล้วก็หมัดไซตามะแล้วก็ท่า AK สุดเฟี้ยวมหากอกความเฟี้ยวนะครับนี่นะครับ ใครที่อยากได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสุ่มแจกนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้ผมไปตะลุยเว็บไหนก็บอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการไปสุ่มเป็นหนูทดลองให้ทุกคนได้ดูได้ชมเหมือนกันนะครับ ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็ดูคลิปให้จบ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายทุกคน